มาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้ปูได้เมนูอาหารพื้นบ้านมาฝากทุกคนกันค่ะนั่นก็คือป่นปูนาของเรานั่นเองค่ะน้ำพริกปูนานะจ๊ะนำปูนาของเราไปต้มน้ำร้อนๆใส่น้ำปลาร้าลงไปแบบนี้แล้วนะคะแล้วก็ตักพักขึ้นให้เย็นจ้ะจากนั้นเราก็ไปคั่วพริกหอมแดงกระเทียมค่ะคั่วให้เหลืองหอมแบบนี้ใครจะนำไปย่างก็ได้เหมือนกันนะคะจะได้เพิ่มความหอมให้อีกระดับหนึ่งจ้าจากนั้นก็นำมาโขลกลงในครกแบบนี้ให้ละเอียดได้เลยค่ะโขลกละเอียดดีแล้วเราก็จะนำปูนาของเรามาแกะแบบนี้ค่ะมันเยิ้มๆเลยค่ะให้นำแต่เนื้อแบบนี้นะคะทุกคนเนื้อมันๆแบบนี้เลยจ้าในส่วนที่เป็นเปลือกติดหลังปูแบบนี้เราจะยังไม่ทิ้งนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปโขลกให้แหลกละเอียดดีได้เลยค่ะส่วนเนื้อส่วนมันมันก็อยู่ที่หลังปูนั่นเองจ้าทุกคนโขลกให้แหลกละเอียดดีได้เลยนะคะวันนี้เราจะป่นแบบแห้งๆกันนะคะใครที่แบบทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะแนะนำว่าให้ทำเป็นน้ำจะดีที่สุดจ้าเนื้อปูแหลกได้ตามต้องการแล้วเราก็จะปรุงรสชาติโดยการใส่ผงนัวค่ะน้ำปลาเล็กน้อยแล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะที่เรานำไปต้มกับปูนั่นเองจ้านำมาใส่หย่อนลงไปแบบนี้จ้าจากนั้นก็ใส่ต้นหอมผักชีซอยของเราลงไปเพิ่มความหอมด้วยการใส่พริกผงแล้วก็ข้าวคั่วค่ะใครชอบเผ็ดประมาณไหนก็สามารถจัดได้ตามใจเลยจ้าแค่นี้น้ำพริกปูนาแบบแห้งๆของเราก็เป็นอันเสร็จจ้าตำน้ำพริกปูนาเสร็จแล้วมันต้องมีผักแก้มผักลวกค่ะทุกคนวันนี้ได้ดอกแคมาเยอะๆแบบนี้เลยค่ะดอกแคกำลังจะบานนะคะก็เลยต้องรีบเก็บกันหน่อยค่ะแค่นี้ผักแก้มของเราก็เป็นอันเสร็จจ้าพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานกับน้ำพริกปูนาของเราแล้วค่ะป่นปูนาบ้านเฮานั่นเองจ้าพี่น้องเอาข้าวเหนียวมาจำมาคุยนำกันเด้อจ้ามีทอดไข่มีทอดเนื้อเข้ากันดีขนาดเลยค่ะพืชผักสวนครัว
เพราะ วัน เมื่อ ต